สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาแนะนำแฮร์พีซรุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบปลายงุ้มเล็กน้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ความกว้างประมาณ 30 เซนนะคะ ความยาวประมาณ 55 เซนนะคะ เป็นแบบตัว V นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไหมป้ายชมพูนะคะ ไหมนุ่มแล้วก็ละมุนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวออมมาแนะนำวิธีการใส่นะ วิธีการใส่แฮร์พีซตัว V แบบนี้นะคะ ออมจะเอาผมจริงขึ้นแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ติดขึ้นสูงๆนะคะ จะยิ่งเนียนขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะเอาขึ้นเยอะกว่าด้านหน้านะคะ เอาขึ้นเหมือนเป็นตัว V นะคะ เพื่อจะเอาปิดตรงขอบแฮร์พีซด้านหลังด้วยนะคะ ถ้าเวลาใส่ไปแล้วยังแบบมีความแบบเห็นด้านหลัง แล้วก็เอาผมจริงออกมาเพิ่มได้นะ ตัวนี้นะคะแนะนำก็คือว่าเราต้องทำผมจริงของเราให้เหมือนกับตัวแฮร์พีซด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาใส่เนี่ยจะได้เนียนนะคะ อย่างตัวนี้มีความแบบตรงเนาะเราก็ทำผมจริงของเราให้ตรงไปด้วยนะคะ เปิดแฮร์พีซได้เลยค่ะ ออมจะเริ่มติดจากด้านหน้าก่อนนะคะ ติดให้สูงได้เลยนะ ตัวนี้ ความกว้างเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ 30 เซน ติดด้านหลังต่อได้เลย แล้วก็หวีผมจริงของเรานะคะ ให้เข้ากับตัวแฮร์พีซนะ ก็จะสวยเนียนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้นะคะใครที่สนใจนะคะเป็นรหัส B08 นะคะ ลูกค้าขาสีน้ำตาลทอง ถ้าสนใจพิมพ์ว่า B08 ทองได้เลยนะคะ มีสีอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวรุ่นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถเลือกที่ B08 ทองได้เลยนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นปลายงุ้มแบบนี้นะ